วิธีดูเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายเพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการเขาดูกันยังไงมาดูในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก็มีความชัดเจนแล้วนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับว่าจะโอนเงินไปทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับวันโอนเงินนะครับก็รันตามหมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวิธีเช็คนะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวิธีเช็คก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับหยิบบัตรประจำตัวประชาชนของเราขึ้นมานะครับแล้วก็ดูหมายเลข13หลักที่อยู่บนบัตรของเรานะครับจากนั้นนะครับให้เราดูตัวสุดท้ายนะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะครับว่าเรามีเลขอะไรนะครับ แล้วก็มาเช็ควันโอนเงินนะครับ สำหรับวันโอนเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าคนพิการนะครับก็มีจำนวนทั้งสิ้น 14.5 ล้านคนนะครับ วันโอนมีดังนี้นะครับ วันที่25กันยายนนะครับกลุ่มผู้พิการนะครับ 2.6 ล้านคนนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข0นะครับ วันที่26กันยายนนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย123นะครับ วันที่27กันยายนนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย4567นะครับ วันที่30กันยายนนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย89นะครับ หากท่านมีเลขท้ายตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับท่านก็จะได้รับเงินโอนเข้าทางพร้อมเพย์วันนั้นนะครับ ทั้งนี้นะครับให้ท่านผูกพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับเข้ากับบัญชีธนาคารที่ท่านมีนะครับธนาคารอะไรก็ได้นะครับให้รีบดำเนินการได้เลยนะครับสวัสดีครับ